ระหว่างรถแม่บ้านอย่าง YAMAHA Finn ubs ตัวท็อปล้อแม็ก สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็รถแม่บ้านยอดนิยมอย่าง Grand filano Hybrid ที่เป็นแบบ automatic หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยระหว่าง สอง คันนี้เราควรจะเลือกใช้รุ่นไหน และใครเหมาะที่จะใช้รุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ เพื่อนๆล่ะครับ ชอบรุ่นไหน คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ YAMAHA Super Leasing ที่อำเภอพังโคนนะครับ หลังจากที่มีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาเนาะระหว่างรถเกียร์กับรถ automatic เราควรจะใช้รถแบบไหนดีนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะผมเคยทำตัว ร้อยห้าสิบ ซีรีส์อย่าง YAMAHA Exciter แล้วก็ YAMAHA Aerox มาแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจนมารอบเนี้ยเดี๋ยวผมจะพามาเปรียบเทียบระหว่าง YAMAHA Finn กับ Grand filano ซึ่งทั้งสองคันเนี่ยเป็นรถที่ขายดีมากของ YAMAHA นะครับ โดยเฉพาะ Grand filano เองเนี่ยมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของ YAMAHA เลยนะครับ แต่ในเรื่องของ YAMAHA Finn เองในปี สองพันยี่สิบสาม เองเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ จุดเพิ่มออปชันเข้ามาในหลาย ๆ อย่าง ซึ่งจริง ๆ แล้วก็ราคาห่างเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของความนิยมเนี่ยทั้งสองคันเนี่ยมันเหมือนจะเป็นพื้นฐานของรถแม่บ้านที่คนส่วนมากจะเลือกใช้เนาะผมก็เลยเอาสองคันเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน หลังจบคลิปนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบดูรายละเอียดของตัวรถกันดีกว่าเนาะว่ามันมีอะไรเหมือนและอะไรแตกต่างกันบ้าง และอะไรได้เปรียบเสียเปรียบกันบ้าง เริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ Grand filano เองเนี่ยเขาจะได้เปรียบในเรื่องของไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟหรี่ไฟท้ายนะครับ ที่เขาให้เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับนี่ตรงกลางเป็นเส้นตรงนี้ก็คือไฟหรี่ก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะฮะส่วนไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนใน YAMAHA Finn นะครับ YAMAHA Finn นี่ยังคงใช้หลอดแบบฮาโลเจนนะครับ ซึ่งมันก็จะให้แสงสีส้ม แต่ว่าโดยธรรมชาติของตามนุษย์เราเนี่ยจะตอบสนองกับแสงสีส้ม ที่เป็นแบบ YAMAHA Finn เนี่ยที่เป็นหลอดฮาโลเจนแบบเนี้ยได้ดีกว่าหลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นหลอดไส้เหมือนกันนะครับ รวมถึงไฟหรี่ก็จะเป็นหลอดไส้นะครับ ซึ่งข้อดีของหลอดไส้เนี่ยก็คือถ้าเกิดหลอดมันมีปัญหา มันขาดมันชำรุดขึ้นมาเนี่ยราคาเปลี่ยนก็หลักร้อยนะครับ อย่างหลอดไฟหน้าเนี่ยก็ร้อยกว่าบาท ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยไม่ถึงร้อยนะฮะข้อดีของ Grand filano คือมันเท่เนาะ ไฟมันเป็นแสงสีขาวสวย แต่ข้อดีของฟินก็คือราคาซ่อมบำรุงมันถูก แล้วก็แสงสีส้มเนี่ยมันตอบสนองการมองเห็นของเราได้ดีกว่า ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบไส้เหมือนกันนะครับ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นหลอดไส้นะครับ ต่อมานะฮะในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้านะครับในตัว Yamaha Finn เองเนี่ยเขาก็จะมีจุดยึดตะกร้ามาให้นะครับสามจุดเนี่ยแล้วก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับซึ่งการมีตะกร้าหน้าเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากเลยนะครับตะกร้าหน้าเนี่ยส่วนใน Grand Filano นะครับใส่ตะกร้าหน้าไม่ได้นะฮะในจุดนี้ Yamaha Finn ก็จะได้เปรียบถัดลงมานะครับในเรื่องของตัวบังโคลนบังโคลนก็ทั้ง Grand Filano และ Finn ก็ติดเข้ากับตัวแผงคอด้านล่างส่วนระบบการสะเทือนด้านหน้า Grand Filano ก็จะเป็นแบบ telescopic ขนาดแกนโช้ค ยี่สิบหก มิลแต่สิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนระหว่าง Finn และก็ Grand Filano ก็คือในเรื่องของตัววงล้อซึ่งอย่างของ Grand Filano เองเนี่ยตัววงล้อเขาก็จะเป็นสไตล์สกูตเตอร์เขาก็จะมีขนาดของวงล้อที่ไม่ใหญ่มีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วแต่ว่ายางเนี่ยเขาให้ยางหน้ากว้างนะเป็นยางไซส์หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสองเลยแล้วก็ยางของ Grand Filano นี่ดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นแบบ tubeless ซึ่ง tubeless นี้ก็คือยางที่ไม่มียางในถ้าเกิดยางโดนตะปูเสียบเข้าไปเราก็สามารถปะโดยการใส่ตัวหนอนได้เลยไม่จำเป็นต้องถอดยางออกมาซ่อมแล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกนะครับใน Grand Filano เองเนี่ยจานดิสเบรกหน้าจะเป็นขนาดหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรก็มีขนาดเล็กอยู่เหมือนกันแต่ว่าขนาดของวงล้อมันก็แค่สิบสองนิ้วเนาะมันก็สมดุลไปตามอัตราส่วนของตัววงล้ออยู่แล้วนะครับส่วนปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มหนึ่งลูกสูบนะครับแล้วก็ในรุ่นนี้เป็นรุ่น standard ก็จะไม่มี เอ บี เอส ส่วนใน Yamaha Finn นะครับ โช้คอัพด้านหน้าก็จะเป็น telescopic แกนโช้คขนาด ยี่สิบหก มิลเช่นกันนะครับแต่สิ่งที่ Yamaha Finn จะได้เปรียบก็คือในเรื่องของวงล้อนะฮะที่มีขนาดใหญ่กว่าก็เป็นไซส์มาตรฐานของรถแม่บ้านเนาะตัววงล้อจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับส่วนตัวยางจะแคบกว่าของ Grand Filano นะฮะก็คือเป็นไซส์ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด ยังเป็นแบบใช้ยางในอยู่นะครับในเรื่องของระบบเบรกนะฮะ Yamaha Finn เนี่ยก็จะใช้จานดิสเบรกขนาดไซส์ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรส่วนตัวปั๊มเบรกจะเป็นปั๊มแบบหนึ่งลูกสูบแล้วก็ใน Yamaha Finn ก็จะไม่มีรุ่นที่มี เอ บี เอส ข้อดีของวงล้อใหญ่เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเราผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันช่วยลดความสั่นสะเทือนได้มากกว่าตัววงล้อเล็กถัดมาในตัวคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางของ Grand Filano เนี่ยเขาก็จะมีช่องเก็บของนะครับที่เป็นแบบเปิดตรงนี้นะฮะมีความลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือส่วนตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจเสียบแบบธรรมดานะครับแล้วก็สามารถเปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็เปิดใต้เบาะจากตัวกุญแจได้เลยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นจุดชาร์จไฟ ดี ซี Outlet สิบสอง โวลต์ก็ยังไม่ใช่แบบ ยู เอส บี นะฮะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของ Grand Filano ก็คือว่าตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเขาสามารถเติมได้จากตรงนี้ได้เลยนะฮะคือเราไม่จำเป็นต้องเปิดใต้เบาะนะครับแล้วก็ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ที่ สี่จุดสี่ ลิตร ส่วนใน Yamaha Finn นะฮะ Yamaha Finn เองเนี่ย ก็จะมีช่องเก็บของเหมือนกันนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับความลึกก็สูสีกันนะครับอยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะฮะแต่ว่าในรถ Finn เองเนี่ยจะไม่มีที่ชาร์จไฟ ดี ซี Outlet สิบสอง โวลต์นะครับส่วนตัวกุญแจก็เป็นกุญแจ เสียบเหมือนกันนะฮะ แล้วก็สามารถเปิดใต้เบาะจากตัวเบ้ากุญแจนี้ได้เช่นกัน แต่ว่าชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยเราสามารถซื้อแยกต่างหากได้นะครับ ราคาก็หลักร้อยนะฮะ มีขายอยู่ในพวก Shopee Lazada อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวชาร์จไฟเนาะ ต่อมาในเรื่องของเรือนไมล์นะครับ YAMAHA Finn เองเนี่ยยังคงใช้เรือนไมล์แบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ก็คือเขาจะใช้เข็มไมล์ที่เป็นแบบเข็มแบบนี้นะฮะ ส่วนระยะทางรวมก็จะเป็นแบบหมุนๆอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ส่วนเข็มน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ไฟสูงไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเกียร์หนึ่งเกียร์สอง สาม สี่ก็จะเป็นแบบไฟธรรมดานะครับ เป็นไฟหลอดสีส้มธรรมดาเรานี่แหละนะฮะ อาจจะดูไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Grand Filano ซึ่ง Grand Filano เองเนี่ย จะได้เปรียบมากๆในเรื่องของเรือนไมล์นะครับที่เป็นแบบทั้งดิจิตอลแล้วก็ ที เอฟ ที นอกจากจะบอกความเร็วบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงในรถ Grand Filano เองเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นรถไฮบริดเนาะเขาก็จะบอกสถานะความประหยัดหรือความสิ้นเปลืองของตัวรถได้ด้วย อัตราการบริโภคน้ำมันต่างๆ trip A trip B เวลา Grand Filano นี่บอกหมดเลย และรวมถึงการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y Connect ซึ่งมันจะทำให้ตัว Grand Filano เองเนี่ยสามารถประเมินระดับการใช้งานของผู้ใช้ได้เนาะว่าขี่ช้าขี่เร็ว top speed อะไรยังไงเท่าไหร่ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของเวลาเราจะบำรุงรักษาเนี่ยเราสามารถตรวจเช็คได้จากตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งเรื่องนี้นะ Grand Filano ได้เปรียบแบบเต็มๆเลยนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะฮะซึ่งใน YAMAHA Finn จะไม่มีระบบ Y Connect แล้วก็เรือนไมล์แบบดิจิตอลแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานประกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายและขวาแตรนะครับและก็ประกับทางด้านขวามือนะครับใน YAMAHA Finn จะมีปุ่มสตาร์ทมือนะฮะแต่ว่าก็ยังมีสตาร์ทเท้ามาให้นะครับนี่สตาร์ทเท้ายังมีเหมือนเดิม ซึ่งใน YAMAHA Finn เขาจะมีสตาร์ทมือให้กับรถทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัวท็อปอย่างคันนี้ ส่วนใน Grand Filano นะฮะ ฟังก์ชันการทำงานประกับทางด้านซ้ายมือเขาก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายและขวาแตรประกับทางด้านขวามือเนี่ยนอกจากปุ่มสตาร์ทมือแล้ว เขาก็ยังให้สตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะครับ นี่ในรุ่น standard จะมีสตาร์ทเท้าแต่ในรุ่น เอ บี เอส หรือว่าตัวท็อปของ Grand Filano จะตัดฟังก์ชันสตาร์ทเท้านี้ออกไปนะครับ และอีกปุ่มหนึ่งนะฮะที่เพิ่มเข้ามาของ Grand Filano ก็คือปุ่ม Start Stop System นะครับซึ่งในเรื่องของการทำงานของตัวปุ่มไอเนี้ยนะก็คือเวลาเราจอดติดไฟแดงประมาณ ห้า วินาที ตัวเครื่องยนต์จะดับเอง แล้วก็เวลาเราบิดคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์จะสตาร์ทแล้วก็ทะยานออกไปเลย ซึ่งในตัว Grand Filano เนี่ยเขาจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดอยู่กับตัว generator นะครับที่อยู่ทางด้านฝั่ง ขวาของตัวรถตัวนี้นะคือนอกจากมันทำหน้าที่เป็นมอเตอร์สตาร์ทให้กับตัวรถแล้วไอตัวมอเตอร์เองเนี่ยยังจะช่วยดันตัวรถให้มันทะยานออกไปในช่วงความเร็วต้นประมาณสัก สี่ห้า วินาทีนี่แหละไม่ได้แช่นานช่วงความเร็วต่ำประมาณไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเราจะสังเกตได้จากในเรื่องของเวลาเราสตาร์ทรถของ Grand Filano เนี่ยมันจะเงียบมากๆนะครับแตกต่างจาก YAMAHA Finn ที่ Finn เนี่ยเวลาเรากดสตาร์ทเนี่ยมันจะดังแฉะแฉะแฉะชึ่งแต่ใน Grand Filano เนี่ยมันจะแบบแทบจะสตาร์ทขึ้นมาทันทีทันใด ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเราต้องยอมให้กับ Grand Filano นะครับ ต่อมาในเรื่องของเบาะนั่งนะฮะ Yamaha Finn เนี่ยจะมีความสูงจากพื้นเนี่ยหรือว่าความสูงเบาะนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ความกว้างของตัวเบาะเนี่ยก็จะไม่กว้างมากนะครับ จะอยู่ราวๆสัก หนึ่ง สอง ประมาณ สอง คืบนะครับสำหรับคนขับเนาะแล้วก็คนซ้อนก็จะแคบลงมานะครับเหลืออยู่ประมาณคืบครึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของความยาวเนี่ยจากด้านหน้ามาถึงด้านหลังเนี่ยยาวมากนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ คืบกันเลยทีเดียวนะครับ Yamaha Finn เนี่ยถึงเบาะเขาจะแคบแต่ว่าก็ยาว ส่วนในเรื่องของท่านั่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะครับ Yamaha Finn เนี่ยมันก็จะมีท่านั่งประมาณนี้นะฮะในเรื่องของตำแหน่งวางเท้าตำแหน่งนั่ง แล้วก็ตำแหน่งแฮนด์เนี่ยอยู่ในท่านั่งที่สบายนะ ส่วน Grand Filano นะครับความสูงของเบาะก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะฮะจะมีความสูงเบาะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในเรื่องของความกว้างของ Grand Filano เนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับก็คือความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง สอง สอง คืบกว่าๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็จะมี รับกับตัวต้นขาของเราด้านในตรงนี้ด้วยนะครับส่วนเบาะคนซ้อนโหใหญ่มากนะครับใหญ่กว่า Finn ชัดเจนนะครับความกว้างก็ สอง คืบนะครับส่วนความยาวก็นี่สองคืบเลยนะฮะรถ Grand Filano เนี่ยเป็นมิตรกับคนซ้อนมากๆนะครับแต่ในเรื่องของท่านั่งนะครับเนื่องจากตัวพื้นของเขาจะเป็นพื้นเรียบแบบนี้ เพราะฉะนั้นในการวางขาแล้วก็ยกขาขึ้นลงเนี่ยมันจะทำได้ง่ายมากๆนะครับใครที่เป็นสุภาพสตรีน้องๆนักศึกษาที่ใส่กระโปรงไปเรียนหนังสือเนี่ยก็จะสะดวกมากกว่า Yamaha Finn นะครับเพราะว่าลักษณะการขึ้นลงของรถเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าส่วนในเรื่องของความสูงพื้นนะครับ Grand Filano เนี่ยจะมีความสูงพื้นอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เซนติเมตรความสูงพื้นก็คือตรงนี้นะฮะ สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ Yamaha Finn นะครับจะมีความสูงพื้นอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับก็คือสูงกว่าชัดเจนนะฮะแล้วก็ใต้ท้องเขาก็จะเป็นเหล็กเนาะถ้าเกิดไปกระแทกกับอะไรก็ไม่ค่อยแตกเสียหายเหมือนกันกับของ Grand Filano ส่วนพักเท้าของ Finn นะครับเนื่องจาก Finn เนี่ยเป็นรถแม่บ้านพักเท้าทางฝั่งด้านขวาเขาก็จะเป็นแป้นเบรกไว้ให้เหยียบนะครับ แล้วก็พักเท้าทางด้านฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นแบบมีคันเกียร์นะฮะเหยียบด้านหน้าก็เข้าเกียร์เนาะเหยียบข้างหลังก็ถอนเกียร์นะครับตัวพักเท้าของ Finn เนี่ยมันก็จะเป็นตำแหน่งเดียวนะครับส่วน Grand Filano เนี่ยก็จะเป็นพื้นเรียบ เป็นพื้นเรียบๆเลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของระบบการสะเทือนด้านหลังนะครับ Grand Filano เนี่ยเขาจะใช้ล้อหลังขนาดเท่ากับล้อหน้าก็คือเป็นขนาด สิบสอง นิ้วส่วนยางก็ไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบ สิบสอง นะฮะระบบเบรกนะครับ Grand Filano จะเป็นแบบดรัมเบรกนะฮะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพก็จะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายเช่นกันนะครับในเรื่องของระบบการสะเทือนของ Grand Filano เนี่ยใช้ตัวเครื่องยนต์เป็น swing arm เลยนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการถ่ายเทน้ำหนักมันอาจจะดูแบบแข็งๆนิดนึงตามสไตล์ของ automatic นะครับส่วนในเรื่องของระบบเบรก เนื่องจาก Grand Filano คันนี้นะเป็นตัวเริ่มต้นเขาก็จะให้ระบบเบรกแบบ ubs ก็คือเขาจะต่อสลิงดึงระหว่างเบรกหลังกับเบรกหน้านะครับเวลาเรากดเบรกหลังเนี่ย กดแบบนี้นะเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ นี่ข้างล่างนี่เห็นไหม นี่ ก็คือกดเบรกหลังเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับมันจะเป็นกลไกที่แยกออกจากตัวก้านเบรกมือด้านหน้านะฮะซึ่ง YAMAHA Finn ก็มีเช่นกันนะครับ ในเรื่องของระบบการสะเทือนด้านหลังของ YAMAHA Finn เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นวงล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับส่วนตัวยางหลังก็จะเป็นไซส์ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ระบบเบรกก็จะเป็นแบบดรัมเบรกแล้วก็แป้นเบรกของ Finn เนี่ยจะอยู่ตรงเท้าแต่ว่าก็มีกลไก ubs เช่นกันนะครับก็คือเขาจะมีสลิงนะฮะสลิงเส้นนี้นะฮะดึงขึ้นไปที่มือเบรกด้านหน้าเช่นกันนะครับเวลาเรากด เหยียบเบรกนะฮะเหยียบเบรกเนี่ย สลิงจะดึงนะครับแล้วก็ เบรกหน้าก็จะทำงานนะครับเห็นไหม นี่ ก็จะมีกลไกเหมือนกันกับของ Grand Filano นะครับ ส่วนเวลาเรากดเบรกหน้าเบรกหน้าจะไม่ทำงานนะแต่ว่าเวลากดเบรกหลังเนี่ยเบรกหน้าจะทำงานด้วยนะฮะ ซึ่งกลไกแบบนี้จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปของ YAMAHA Finn นะครับแต่ว่าใน Grand Filano เนี่ยเขาจะมีในรุ่นเริ่มต้นส่วนในตัว เอ บี เอส นะเขาจะตัดฟังก์ชันนี้ออกส่วนในเรื่องของช่องเก็บของใต้เบาะนะครับของ YAMAHA Finn เนี่ย เขาก็จะมีความจุอยู่ เก้าจุดเจ็ด ลิตรนะครับ ก็มีขนาดขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ไม่ได้เล็กเกินนะครับ นี่ แล้วก็ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างหลังตรงนี้มีความจุอยู่ที่สี่ลิตรนะฮะ ส่วนอุปกรณ์เครื่องมือนะครับก็จะติดอยู่ที่ใต้เบาะตรงนี้นะครับก็จะมีบล็อกหัวเทียนแล้วก็ไขควงนะครับแล้วก็มีช่องใส่ซองเอกสารของตัวรถไว้ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเอาเอกสารของตัวรถไปปนกับข้าวของที่อยู่ในกล่อง เวลาเราขับไปเนี่ยข้าวของเราอาจจะไปทิ่มไปแทงตัวเอกสารของรถเราทำให้เกิดความเสียหายได้ส่วนช่องเก็บของใต้เบาะของ Grand Filano นะฮะ นี่ เนื่องจากตัว Grand Filano เนี่ยถังน้ำมันเชื้อเพลิงเขาจะอยู่ข้างล่างตรงพื้นเหยียบตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใต้เบาะเขาเลยสามารถทำช่องใส่ของได้ขนาดใหญ่ใหญ่มากๆนะครับก็คือใหญ่ถึง ยี่สิบเจ็ด ลิตรของ Finn เนี่ย เก้าจุดเจ็ด ลิตร และก็เขาก็จะมีไฟส่องสว่างเวลากลางคืนน่ะช่วยได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเราจะหาของเนาะมันก็จะหาได้ง่ายนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับส่วนเครื่องมือก็จะมีไขควงนะครับชิ้นเดียวเนาะแล้วก็สิ่งที่ขาดไปของ Grand Filano ก็คือในเรื่องของที่ใส่เอกสารที่เขาไม่ได้มีมาให้เหมือนกันกับ YAMAHA Finn นะฮะ เออผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของท่านั่งของคนซ้อนเนี่ย Grand Filano เนี่ยเขาจะมีชุด fairing ตรงนี้นะครับที่มันตีโป่งซ้ายขวาตรงนี้นะเนื่องจากดีไซน์ของเขาเป็นดีไซน์แบบตูดมดเนาะสำหรับคนที่นั่งซ้อนท้ายน่องจะติดกันกับตัวชิ้นพลาสติกตรงนี้แหละนะครับเนี่ยเวลาเราเหยียบพักเท้ามันจะติดกันตรงนี้นะครับสำหรับใครที่มีช่วงขาไม่ยาวมากอาจจะถ่างขาค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่ว่าในเรื่องของ พักเท้าของคนซ้อนเองเนี่ยจะได้เปรียบ Finn อยู่นะครับ เพราะว่ามันมีพักเท้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เวลาพับเก็บไปเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนไปกับตัวรถนะฮะ ซึ่งดีไซน์มันจะสวยกว่า Finn นะครับ ส่วน Finn เนี่ยช่วง fairing ข้างตรงนี้นะมันจะแคบนะครับ เพราะฉะนั้นคนซ้อนเนี่ยจะนั่งได้กระชับมากกว่า ส่วนพักเท้าก็จะเป็นพักเท้าเหล็กแล้วก็มียางหุ้มธรรมดาแบบนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ Yamaha Finn เองเนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์แบบ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ซีซี ฝาสูบเป็นแบบ single overhead camshaft สอง วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรแล้วก็ระยะชัก ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ระบบส่งกำลังเป็นแบบ สี่ เกียร์วนคลัตช์ออโต้ แล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ราวๆ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร ถังน้ำมันเชื้อเพลิง สี่ ลิตรเนี่ยสามารถวิ่งไปได้ไกลถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ถังนะฮะ ส่วน Grand Filano นะครับ เครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นแบบ หนึ่ง ลูกสูบเช่นกันกับ Finn นะฮะ ซีซีจริงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ฝาสูบเป็นแบบ single overhead camshaft สอง วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศเหมือนกัน เส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบ ห้าสิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร แต่ว่าระยะชักเท่ากันนะ ก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่ากัน ก็คือลูกสูบโตกว่า สอง มิลลิเมตรเนาะ เลยทำให้ Grand Filano เนี่ยมี ซีซีที่มากกว่าจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ ซีซี เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ส่วนในเรื่องของระบบส่งกำลัง Grand Filano เนี่ยใช้แบบสายพานแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ก็คือบิดอย่างเดียว บิดแล้วก็เบรกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ Grand Filano ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของระบบไฮบริดนะครับ ซึ่งระบบไฮบริดเองเนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ในการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เนาะซึ่งชุดมอเตอร์เองเนี่ยจะเป็นชุดเดียวกันกับ generator ที่อยู่ทางฝั่งด้านขวาของตัวรถ แต่ว่าเขาจะทำงานในช่วงเวลาสั้นๆนะแล้วก็ในช่วงความเร็วที่ไม่สูงนะครับแต่ว่าไฮบริดเนี่ยก็ช่วยให้ตัวรถเนี่ยประหยัดน้ำมันได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงของ Grand Filano เนี่ยจะอยู่ราวๆ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะฮะถัง สี่จุดสี่ ลิตรเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกล สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ถังนะครับ นี่ก็คือสเปคเครื่องยนต์เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบราคานะครับระหว่าง Grand Filano เนี่ยมีราคาค่าตัว หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับกับ Yamaha Finn นะครับที่มีราคาค่าตัว สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ยทำให้ สอง คันเนี่ยมีราคาค่าตัวห่างกันอยู่เกือบเกือบหนึ่งหมื่นหกพัน บาท แต่จากรายละเอียดที่ผมไล่มาเนี่ยตัว Grand Filano เนี่ยเขาจะได้ไฟ แอล อี ดี รอบคันเรือนไมล์ดิจิตอลบอกสถานะต่างๆได้ครบ แล้วก็มีฟังก์ชัน Y Connect ซึ่งช่วยให้เราสามารถดูแลรักษาตัวรถได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นแบบไฮบริดเนี่ยช่วยให้อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยสามารถทำได้เท่ากับรถ Finn เลย คือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทที่เพิ่มมาก็จะได้เทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น automatic เนี่ยก็คือบิดและเบรกบิดและเบรกอย่างเดียว คือประหยัดเท่า Finn นะมีลูกเล่นแล้วก็ฟังก์ชันการทำงานที่มากกว่า Finn แต่ทีนี้ Yamaha Finn เองสิ่งที่ได้ก็คือในเรื่องของการดูแลรักษาที่มันง่ายนี่แหละนะครับ เนื่องจากเขาไม่มีฟังก์ชันเทคโนโลยีอะไรที่มันยุบยับซับซ้อนหลอดที่ไม่ใช่ แอล อี ดี เนี่ยขาดก็เปลี่ยนหลักร้อยเรือนไมล์แบบธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดเสียหายมาก็เปลี่ยนหลักร้อยเช่นกัน แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เองที่ไม่ได้มีกลไกที่ซับซ้อนอะไรที่เป็นแบบเกียร์ธรรมดา แต่ว่ามีคลัตช์ออโต้มาให้เนี่ยมันก็เพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน แล้วก็สิ่งที่ทำให้ Yamaha Finn จะได้เปรียบ Grand Filano ในจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับที่ Finn เองเนี่ยเขาจะแยกตัว swing arm ออกมาจากตัวเครื่องยนต์ซึ่งมันจะส่งผลทำให้เข้าโค้งได้ดีกว่าผ่านทางหลุมทางบ่อผ่านทางอุปสรรคต่างๆเนี่ยทำได้ดีกว่าขึ้นดอยได้ดีกว่าบรรทุกของได้ดีกว่าราคาค่าตัวที่ถูกกว่าส่วน Grand Filano เนี่ยจะได้ความสะดวกสบายที่มากกว่าได้ลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆสมัยใหม่แล้วก็ช่องเก็บของขนาดใหญ่มากกว่ามีพักเท้าที่กว้างกว่าขึ้นลงได้ง่ายกว่าแต่ก็ต้องแลกมากับค่าตัวที่มากกว่าเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของอะไรดีกว่ากันระหว่าง รถเกียร์กับรถสายพานมาถึงจุดนี้เพื่อนๆน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะเนาะก็คือมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ในเมืองมากกว่าเน้นขี่ง่ายเน้นสะดวกแล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องของค่าใช้จ่ายรถ automatic ก็จะตอบโจทย์มากกว่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเน้นใช้งานเป็นหลักเน้นบรรทุกหนักอาจจะขึ้นเขาขึ้นดอย YAMAHA Finn ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วทั้งสองคันเนี่ยจะเอา Grand Filano ไปปีนดอยก็ได้นะแล้วก็จะเอา Finn เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่เขาทำรถที่มันออกมาหลากหลายเนี่ยก็เพื่อให้เรามีทางเลือกให้เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีความเหมาะสมที่ว่าเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะฮะแล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ที่ให้มาถ่ายคลิปในวันนี้นะครับก็คือบริษัทซุปเปอร์ลิสซิ่งที่อำเภอพังโคนนะฮะอยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลพังโคนใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีติดกับถนนสกลอุดรธานีนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็โทรศัพท์เข้ามาติดต่อกับทางฝ่ายขายเขาได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ